คราวที่แล้วพาไปร้านโมโม่นะคะ ร้านโมโม่นั้นเป็นร้านธรรมดา มีขายแต่โมโม่แบบนึ่ง กินกับน้ำจิ้มอย่างเดียว แต่ร้านเนี้ยที่พามาวันนี้มีความพิเศษคือเขามีขายโมโม่แบบนึ่ง โมโม่แบบทอด แล้วก็โมโม่ชิลลี่ วันนี้จะสั่งโมโม่ชิลลี่กินนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะเอาโมโม่นะคะ ที่ห่อเสร็จแล้ว เอาไปทอดก่อน ทอดกรอบนะคะ ไม่ ไม่ใช่ว่ากรอบเลยแบบนั้น คือแบบกรอบนอกนุ่มใน พอทอดกรอบเสร็จแล้วนะคะ ก็พักไว้ แล้วเขาจะมาผัดชิลลี่ ผัดชิลลี่คืออะไร คือการผัด อ่า หอมแดง หอมแขกนะคะ กับพริกหวาน หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆผัดให้สุกนะคะ เนี่ยไฟแรงขนาดนี้เลย พอผัดเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยซอส สูตรใครสูตรมัน แต่ละร้านเขาจะมีสูตรซอสไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเขาก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มโมโม่นั่นแหละ ใส่เข้าไป แล้วก็เพิ่มเติมด้วย ซอสสแน็ค แล้วก็ซอส ซอสพริกเขียว แล้วก็ซีอิ๊วดำ เกลือ อะไรแบบนี้ นี่ค่ะ ซอสสแน็คนะคะ คือซอสมะเขือเทศ ใส่เข้าไปแล้ว ซอสพริกเขียว นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ฟาดเข้าไป ไฟแรง นี่ถ่ายใกล้ไม่ได้เลยนะ แล้วเขาก็เอาซอส เอาน้ำจิ้มโมโม่ใส่เข้าไปนั่นแหละ ถึงได้บอกว่าสูตรใครสูตรมันแล้วเขาก็เอาโมโม่ลงที่ทอดแล้วไปคลุกนะคะ กับน้ำซอสที่เขาผัด อาหารข้างทางจะทำให้เราได้ดูว่าเขาทำกันยังไง อย่างถ้าเราไปนั่งกินร้านอาหารน่ะ เป็นครัวปิด เราจะไม่เห็นเลยว่าเขาทำยังไง ออกมาอาหารก็เสร็จแล้วพร้อมกิน แต่แบบเนี้ยได้ยืนดู ยืนรอ เสร็จแล้วขายดีพอสมควรเลยแหละร้านนี้ มีคนเข้าตลอด จานหนึ่งจะมีแปดลูกนะคะ อันนี้สีขาวๆก็คือมายองเนส กินคู่กัน เรียบร้อย นางแบบคนเดิม มันจะมีความนัวของน้ำซอสอะค่ะ รสชาติก็จะจัดจ้านกว่ากินโมโม่จิ้มน้ำจิ้มอย่างเดียว ให้นางแบบเขากินไปเนาะ